พอดีเราจะได้เสียบลูก
ฝนตกหนัก ตอนนี้ครับเราอยู่โรงแรม บี เค เพลส นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ
งานเลี้ยงยังไม่จบอีก นั่นไงผู้ผู้คนงานเลี้ยง
เดี๋ยวซูม
อ๋อ
เอ่อ ต้องเข้าหลังเที่ยงบ่ายสอง
นั่งนั้นคน พลุกพล่านเยอะล็อบบี้ คนก็มางานแต่งงานเนาะ
เราไปพักโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งเพราะว่าคนมางานแต่งงานเยอะก็เลยเต็ม
อืม
ซะก่อน
มีสระน้ำอีก
โรงแรมนั้นสาม
เขาไม่เปิดให้เล่นนะถ้าเป็น
โรง
เหตุการณ์ปกติ
โรงโรง
เขาจะให้
แรมสามดาว
แขกเล่นฟรีอยู่แล้วไม่ต้องเสียเงินเข้าใจไหม
ถ้าแต่คนด้านแต่คนภายนอกจะต้องจ่ายเงิน
ใช่คนภายนอก
ไม่จ่ายไม่จ่ายโดนตำรวจจับ
คนภายนอกต้องเสียเงินค่าลงสระ
เราอยู่ในรถนี่แหละ
อืม
ก็นึกว่าจะลงรถ เดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมเห็น ซูมกว่านี้ซูม
มันเข้าตอนบ่ายสองเหรอ
โอ้โห ซูมหก
ครับ
ซูมโค ซูมคูณหกจุดศูนย์ อ่านั่นคือนั่นคือน้ำสไลเดอร์สไลเดอร์สูงๆก็มีนะ ซูมมาก่อน โอเค เวลาจะซูมให้มันสูง ซูมให้มันไปดูใกล้ๆมันมันใช้เวลา นานไม่ได้นานมากหรอกแต่ถ้า เป็นซูมกลับนี่จะแป๊บเดียวไม่นาน ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ยากครับ อยู่นี่ครับ ไปพักโรงแรมสามดาวครับ
ถามย่าว่าไงถามย่าว่าย่าว่าไงย่า
แต่ว่า บี เค เต็มครับมีคนมีคนมางานแต่งงานเยอะ บี เค เต็มเลย
เดี๋ยวรอรอ
แต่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 เราไม่ใช่คนแต่งงานนะเราไม่ใช่คนแต่งงาน
เรารอเขาเรียกเข้าห้องเขากำลังทำสะอาดห้องอยู่
เดี๋ยวเตรียมเข้าห้องนะเดี๋ยวจะอัดอัดคลิปหนึ่งนะครับบ๊ายบายนะครับ
โอเคบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะ
คุยกับย่า